ค่ะ นอกจากว่าเราจะดูแลเรื่องของความสวยความงามของใบหน้าแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญเรื่องของการดูแลจุดซ่อนเร้นไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพสตรีหรือคุณสุภาพบุรุษเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะนะคะผู้หญิงเวลาที่จะไปใส่ชุดบิกินี่สวยๆนะหรือว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดการดูแลค่อนข้างยาก บางท่านเองมีปัญหาเรื่องของกลิ่นอับเรื่องของความชื้นด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยมาที่ RMG Clinic นะคะ มาเลเซอร์บราซิเลียน ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่านวัตกรรมเรื่องของการยิงเลเซอร์เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ การยิงเลเซอร์ในปัจจุบันนี้ไม่เจ็บแล้วก็ที่สำคัญเองนะคะ มันลึกไปถึงรากเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมีแน่นอนเลยนะคะ และก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องของราคา เพราะว่าหลายๆคนที่อยากจะลองในการยิงเลเซอร์ครั้งแรกนะคะ เขามีการทดลองด้วยครั้งแรกก็คือใครที่ยังไม่เคยยิงไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเองเนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะคะในการทดลองครั้งแรกอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งแรกก็ได้ผลแล้ว แต่ถ้าใครที่อยากจะได้ผลต่อเนื่องก็ทำสัก สามสี่ ครั้งขึ้นไปก็จะดีมากๆค่ะ ไปทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีจริงๆค่ะ อย่าลืมมากันนะ RMG Clinic ค่ะ